วันนี้แม่บ้านเขาจะทำข้าวมันไก่ครับ นี่ครับ ขั้นตอนก็คือนี่ครับ ล้างไก่ซื้อไก่มา ล้างให้สะอาด เตรียมขิง กระเทียม พริกกับ ล้างให้สะอาด แล้วก็มาซอยครับ ให้ได้ขนาดนี้เลย เตรียมไป คั่ว เตรียม แตงกวา ซอยพริก หั่นกระเทียม เตรียมแตงกวาไว้ แกล้มครับ ต้มน้ำซุปกันเลย ใส่ขนอไป
น้ำเริ่มร้อน ใส่ นอไป3ก้อน รสหมู เมื่อเดือดค่อยใส่ ผักชีกับ ขิง
ใส่รากผักชีขิงแล้วก็ใบเตยครับเพื่อความหอม จากนั้นเราก็ไปซาวข้าวไว้ครับ เตรียมหุงข้าว ระหว่างนี้ก็ น้ำเดือดน้ำร้อนก็เอาไก่ลงไป ต้มครับ ต้มนานประมาณสัก1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง ให้น้ำซุปมันหอมเลยครับ เตรียมปั่นครับ ใส่ขิงซอยพริกสด เข้าไปครับ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู ซีอิ๊วขาว เต้าส่วน พอประมาณครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ปั่นใส่ทีเดียวเลย นะครับ น้ำส้มสายชูด้วย ปั่นทีเดียว มี น้ำ กระเทียมดองครับ แล้วก็กระเทียมดองใส่เข้าไปด้วย ส่วนใหญ่เขาให้มา2หัวใส่หมดเลยครับ น้ำตาลครับ ใส่น้ำตาลเข้าไปด้วย ลืมอีกอย่างคือ ซีอิ๊วหวานครับ ซีอิ๊วดำ ใส่ไป จากนั้นเราก็ปั่น ได้มาแล้ว ที่เราปั่น ก็ใส่นี่เลยครับ พริก ซอยแล้วก็กระเทียมซอย ครบ ได้แล้ว เป็น น้ำจิ้มข้าวมันไก่ คุณคูณ ทำเองครับ ลำๆเหมาะๆ
อร่อยขอกินก่อน เป็นไงอ่ะ
เราทำไก่ทอดด้วยครับ เสร็จแล้วครับ ครบเครื่อง
เสร็จแล้วไก่ทอดไก่ต้ม
เรียบร้อยครับ
น้ำจิ้ม พร้อมเสิร์ฟ ไปตักข้าวมันไก่มา
เคียงด้วยน้ำซุปครับ อร่อยอร่อยหอมหอม ลำๆเหมาะๆ
เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ
น่ากินครับ สุดยอดเลย กินกับ แกงฟักครับ เครื่องเคียง โรยต้นหอมผักชีหน่อยนึง ใช้ได้เลยครับ มาเน้อมาเน้อลำๆเหมาะๆครับ เท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย